Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ 6 กับผม เพิร์ดพงศ์ปิติภาสุขยืดครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราอยากจะมาพูดคุยกันแล้วก็แชร์กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยที่ผมได้มีโอกาสทำ Ad Addict นะครับทำเพจ Ad Addict ขึ้นมาเนี่ยผมก็ได้มีทำคอนเทนต์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่หลายๆคนเนี่ยโหให้การตอบรับได้อย่างดีมากนะครับเพราะคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็สำคัญเป็นพื้นฐานความรู้ที่สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับหลายๆคนที่ทำงานอยู่ในวงการโฆษณาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยต้องมีการปรับตัวในการทำงานในสู่โลกดิจิทัลด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็คือ 10 คำศัพท์พื้นฐานสายโฆษณาดิจิทัลที่ต้องรู้นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะมี 10 คำศัพท์แรกตอนที่1เนี่ยจะมีคำศัพท์อะไรกันบ้างซึ่งผมแนะนำเลยว่าอย่างน้อยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นคำศัพท์ที่ยากมากมายแต่อย่างน้อยเราก็มาทบทวนตัวเองกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราเข้าใจเกี่ยวกับคำคำนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ มาเริ่มต้นคำแรกนะครับกันที่คำว่า impression นะครับคำนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยถ้ามีโอกาสในการทำสื่อโฆษณาต่างๆนะครับมีการเข้าไป boost post หรือว่าต้องซื้อมีเดียอะไรต่างๆอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้แล้วก็เป็นคำที่เห็นอยู่บ่อยๆมากๆเหมือนกันนะครับซึ่งคำว่า impression เนี่ยจริงๆแล้วนะครับถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยก็คือจำนวนครั้งที่โฆษณานั้นเนี่ยถูกแสดงผลนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า CPM เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยในการวัดนะครับว่าเงินที่เราใช้ไปเนี่ยกับการที่แสดงผลจำนวนครั้งในการแสดงผลเนี่ยเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็คือ CPM หรือว่า cost per mille นะครับซึ่ง mille เนี่ยจริงๆแล้วก็หมายความว่า 1,000 impression นั่นเองนะครับ สำหรับคำที่2นะครับก็คือคำว่า reach นะครับหรือหมายความว่าจำนวนคนที่เห็นโฆษณานั้นๆนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสับสนกันเล็กน้อยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย impression กับ reach เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับมันดูเป็นจำนวนในการแบบเข้าถึงคนอะไรอย่างนี้เข้าอันไหนเป็นการเข้าถึงคนหรือว่าอันไหนคือการแสดงผลอะไรต่างๆกันแน่นะครับถ้าสมมุติว่าผมอธิบายให้จำง่ายๆเนาะ reach เนี่ยคือจำนวนคนที่เห็นนะครับแต่ว่า impression เนี่ยจะหมายถึงจำนวนครั้งที่แสดงผลนะครับดังนั้นถ้าเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย reach เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งจะเป็น subset ของ impression นั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นสมมุติว่าโอเคเราทำโฆษณาไปนะครับแต่ว่ามี impression เนี่ยอยู่ที่300 impression แต่ว่ามี reach อยู่ที่100 reach นั่นแสดงว่า ต่อคน 1 คนนะครับเห็นโฆษณานั้นๆเนี่ยประมาณ 3 ครั้งนั่นเองนะครับโดยที่ลักษณะการคิดโฆษณาของ Reach เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในคำว่า CPR นะครับหรือว่า Cost per Reach นั่นเองครับ สำหรับคำที่3นะครับก็คือคำว่า conversion นะครับคำนี้เนี่ยจริงๆหลายๆคนอาจจะได้ยินบ่อยๆในธุรกิจประเภทของเว็บไซต์ e-commerce ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นธุรกิจ high involvement นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าอสังหานะครับคอนโดบ้านต่างๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นถือว่าเป็นหน่วยวัดอันหนึ่งที่เหมาะสมนะครับกับการกำหนดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราสื่อสารออกไปเนี่ยอยากให้เกิด action อะไรขึ้นนะครับว่าต้องการให้ลูกค้าเนี่ยทำอะไรนะครับตัวอย่างเช่นการกดซื้อของนะครับหรือว่ากด subscribe หรือแม้แต่กระทั่งกดใส่ข้อมูลการติดต่อก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าหากว่ากระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่เราสื่อสารไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเกิด action แล้วนะครับนั่นก็จะแสดงว่าเนี่ยนับเป็น1 conversion นั่นเองนะครับโดยที่จะมีวิธีการคำนวณนะครับค่าโฆษณาต่างๆเนี่ยด้วย cost ที่ว่า cost per acquisition นะครับหรือว่า CPA นะครับแต่ว่าถ้าให้จำง่ายๆนะครับผมแนะนำว่าลองจำเป็นว่า CPA เนี่ยคือ cost per action ก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับคำที่4นะครับก็คือคำว่า lead generation นะครับจริงๆเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำในวงการนี้ใหม่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างงงเหมือนกันว่าเฮ้ยเก็บ lead อะไรต่างๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับอาจจะเข้าใจไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกันแต่ว่าถ้าอธิบายสั้นๆง่ายๆจริงๆแล้วนะครับจริงๆคำนี้เนี่ยมันคือ action ประเภทหนึ่งของ conversion นะครับโดยการเก็บข้อมูลของคนที่มีแนวโน้มจะเป็นลูกค้านะครับให้เขาเนี่ยกรอกข้อมูลต่างๆเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยแบรนด์ที่มีข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะติดต่อกลับไปนะครับก็อย่างที่ผมบอกในข้อ3นะครับว่า conversion เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับธุรกิจที่เป็นแบบ real estate อะไรต่างๆนะครับซึ่งก็เวลาที่เขาคุยกันในธุรกิจนั้นๆเนี่ยเขาก็จะคุยกันว่าเฮ้ย สิ่งที่เขาจะต้องการ conversion จริงๆเนี่ยก็คือ lead คนที่เป็น hot lead ก็คือคนที่มีโอกาสมากๆในการจะเป็นลูกค้าสำหรับเรานั่นเองในอนาคตนั่นเองครับ สำหรับคำที่5นะครับก็คือคำว่า AB testing นะฮะ คำนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคำนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆและควรทำความเข้าใจจริงๆนะครับซึ่ง AB testing เนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆนะครับหมายถึงวิธีการหนึ่งนะครับในการทดสอบโฆษณานะครับที่เป็นการทดสอบชิ้นงานหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีจุดแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือว่ารูปภาพหรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มเป้าหมายก็สามารถทดสอบได้เหมือนกันนะครับเพื่อสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ดูว่าโอเคผลงานไหนโฆษณาไหนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายไหนเนี่ยจะได้รับผลตอบรับที่ดีกว่ากันนะครับมันก็จะสามารถเป็นการเหมือนการทำ research แหละครับว่าโอเคการสมมุติเรายิง ad โฆษณานี้ไปอันไหนมัน work กว่าถ้าสมมติว่าอันนี้ไม่ค่อย work เราก็ควรจะโยกเงินจากอันที่ไม่ work เนี่ยไปอยู่อันที่มัน work กว่านั่นเองครับ สำหรับคำที่ 6 นะครับคือคำว่า retargeting นะครับหรือว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า remarketing นะครับซึ่งมีความหมายเดียวกันนั่นเองนะฮะ ถ้าอธิบายง่ายๆนะครับสำหรับคำว่า retargeting เนี่ยมันคือการทำโฆษณาแบบตามหลอกหลอนเราไปนั่นเองนะฮะซึ่งไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนเข้าเว็บอะไรเนี่ยก็จะมักจะเจอตามมาด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือวิธีการหนึ่งในการกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับกลับมาซื้อสินค้าหรือบริการของเรานั่นเองนะครับ ตัวอย่างง่ายๆฮะผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอเหมือนของผมเลยนะครับเวลาสมมติว่าเราจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะเราเข้าไปเว็บเพื่อไปจองตั๋วหรือว่าไปจองที่พักต่างๆสักพักเราออกจากเว็บนั้นออกมาแล้วนะครับเราอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อแหละแต่พอออกมาแล้วเฮ้ยเล่น Facebook ทำไมอยู่ดีๆเจอโฆษณาของที่พักนั้นนะครับเข้าไปเว็บหนึ่งเฮ้ยมันตามหลอกหลอนเรามาอีกแล้วนะครับอันนี้นี่แหละก็คือโฆษณาในแบบของ retargeting หรือว่า remarketing นั่นเองนะครับซึ่งค่อนข้างได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเหมือนกันนะครับในหลายๆธุรกิจที่โฟกัสเลยนะครับในเรื่องของการทำออนไลน์นะครับเราก็จะเห็นอยู่บ่อยๆแล้วก็มักจะโดนตามหลอกหลอนอยู่บ่อยๆนั่นเองนะครับ สำหรับคำที่ 7 นะครับคือคำว่า engagement นะครับอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างไม่ซับซ้อนค่อนข้างง่ายมากๆนะครับมันเป็นค่าหนึ่งครับที่เอาไว้วัดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้บริโภคกับแบรนด์นั่นเองนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมักจะเห็นค่านี้ภายในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับตัวอย่างเลยก็คือแบบไลค์คอมเมนต์แชร์หรือว่า reaction นะครับว้าว55 sad อะไร angry อะไรต่างๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นอยู่ใน YouTube เนี่ยก็จะนับเป็นวิวนะครับ engagement ของ YouTube ก็คือวิวนะครับหรือว่ายอดไลค์ยอด subscribe อะไรต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างวัดได้เห็นชัดเจนว่าคอนเทนต์หรือว่าการสื่อสารที่เราทำสื่อสารออกไปเนี่ยมีคนสนใจมากน้อยขนาดไหนนั่นเองครับ ส่วนคำที่ 8 นะครับคือคำว่า GDN นะครับหรือว่าเป็นคำย่อมาจาก Google Display Network นั่นเองนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคำนี้ถ้าความหมายสั้นๆก็คือเป็นเครือข่ายเว็บไซต์เพื่อการโฆษณาของ Google นะครับซึ่ง Google เนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนเป็น partner นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็น network ที่ใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเป็นช่องทางที่สมมุติว่าเวลาเราจะต้องการลงโฆษณานะครับเช่นการทำแบนเนอร์ต่างๆการทำภาพเพื่ออยากให้ไปโผล่ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยแต่เราไม่อยากจะต้องไปติดต่อโอเคฉันต้องไปติดต่อเว็บ1เว็บ2เว็บ3ถ้าสมมุติว่าเราให้ Google จัดการให้เนี่ยเขาก็จะมีการใช้ GDN เนี่ยแหละครับทำโฆษณาทีเดียวลงปุ๊บสามารถ target ได้เลยว่าโอเคถ้าสมมุติว่าคุณอยาก ให้คนที่สนใจในเรื่องนี้เห็นโฆษณาของคุณที่เป็นแบนเนอร์เนี่ยมันจะไปโผล่ในเว็บไหนได้บ้างนะครับเขาก็จะมีการทำโฆษณาเหล่านี้แหละผ่านทาง network ที่เป็นเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็กระจายไปตามยัง target ที่คุณต้องการได้เลยครับ สำหรับคำศัพท์ข้อที่ 9 นะครับก็คือคำว่า SEO นะครับหรือว่า Search Engine Optimization นั่นเองนะครับ คำนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับหลายๆคนที่ทำเว็บไซต์อยู่นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าสมมติว่าเวลาเราทำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งแล้วเนี่ยการที่ปกติคนเขาส่วนใหญ่แน่นอนว่าคนไทย พฤติกรรมของเราคือการ search Google อยู่แล้วใช่ไหมฮะเราก็อยากจะให้คนเนี่ยเห็นเว็บเรานะครับเป็นอันดับต้นๆนั่นเองดังนั้นเนี่ย SEO เนี่ยถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยแสดงผลในอันดับที่ค่อนข้างได้รับความสนใจจากคนที่ Search ผ่านทาง Google นั่นเองนะครับโดยที่ Search Engine Optimization เนี่ยจะไม่สามารถเป็นวิธีการที่สามารถเฮ้ยใช้เงินแล้วก็ซื้อว่าฉันอยากจะซื้อให้มันแสดงผลแบบเป็นอันดับต้นๆได้เลยนะครับแต่ว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ต้องใช้ long term ในการค่อยๆทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบหลังบ้านหรือหน้าบ้านต่างๆเหมือนกันซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนอย่างมากครับเราต้องการความ และ ซับซ้อนอย่างมากครับแล้วก็ต้องมีการทำความเข้าใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วจะมี factor อะไรบ้างที่จะทำให้ เว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับ SEO อันดับต้นๆนั่นเองครับ และคำศัพท์ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายในวันนี้ของเรานะครับก็คือคำว่า SEM นะครับหรือว่า Search Engine Marketing นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะต่อเนื่องจากข้อที่ 9 ที่บอกไปเลยนะครับว่า SEO เนี่ยมันคือวิธีการที่ไม่สามารถใช้เงินซื้อให้เว็บของเราเนี่ยมาแสดงผลอันดับต้นๆได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างที่เราเคยเห็นนะครับเวลาเรา search ไปเนี่ยมันก็จะมีอันที่มันเหมือนซื้อโฆษณามานะครับอันนั้นเนี่ยก็คือ SEM นั่นเองนะครับอันเนี้ยเราสามารถใช้เงินซื้อได้แล้วว่าอยากให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยแสดงผลนะครับในการเวลาคน search keyword ไหนนะครับอยากให้โชว์ขึ้นมาเป็น ad ว่าอะไรยังไงนะครับเพื่อให้คนเนี่ยที่เขาสนใจเนี่ยก็สามารถเห็น เว็บไซต์ของเราอยู่แบบโหขึ้นมาอันแรกอันดับ2อันเนี้ยได้เลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคนก็จะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นโฆษณานั่นเองนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งนะครับในแง่ของ short term นะครับในการที่อยากจะทำให้คนเห็นเว็บไซต์ของเราเร็วๆแหละแต่ว่ายังไม่ได้สามารถทำ SEO ได้ดีขนาดนั้น SEM ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็หลายๆคนควรจะศึกษาไว้เหมือนกันครับ และนี่คือทั้งหมดของ 10 คำศัพท์พื้นฐานสำหรับคนทำงานโฆษณาดิจิทัลที่ต้องรู้เอาไว้นะครับตอนแรกนะฮะพอคิดว่าจริงๆน่าจะมีคำศัพท์อีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวตอนต่อๆไปเราคงได้มีโอกาสมาแชร์เพิ่มเติมกันแน่นอนนะครับทวนกันอีกรอบนึงนะครับวันนี้เนี่ยเราพูดคำศัพท์อะไรกันไปบ้างนะครับเผื่อย้อนกลับไปฟังกันดูนะครับคำแรกเนี่ยคือคำว่า impression นะครับคำที่2คือคำว่า reach นะครับคำที่3คือคำว่า conversion นะครับคำที่4คือคำว่า lead generation นะฮะคำที่5คือคำว่า AB testing คำที่ 6 คือ retargeting นะครับคำที่ 7 คือ engagement นะครับคำที่ 8 คือ GDN นะครับหรือว่า Google Display Network นะฮะคำที่ 9 คือ SEO นะครับหรือว่า Search Engine Optimization และสุดท้ายคำที่ 10 คือ SEM หรือว่า Search Engine Marketing นั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ 6 ของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปลองติดตามกันดูนะครับ ว่าจะมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจมาแชร์กันเพิ่มเติมอีกนะครับ หรือว่าถ้าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ลึกๆจริงๆว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าคำศัพท์นี้จริงๆมันหมายความว่าอะไร มีการสับสนใช้ผิดใช้ถูกมานานแล้วเนี่ยก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากให้อธิบายคำว่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตาม Ad Addict Podcast ในวันนี้นะครับ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
Welcome to Ad Addict Podcast.